ข่อยใช้เวลาอาบ โอ้ อันถ้าได้เอาทองคำเขาออกมาอยู่
เอาแล้ว ไม่มีแล้ว
ติ เห็นไหนเอา
จ้า
โอ้ย จ้าไหมเนี่ย
จ้า
จ้า ไปยายปอกให้เด้อ ยายมา ยายแกะให้ เซ็ตเสียยายนี่แหละ
ยำ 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 แม่งเลย
อันนี้น้องเพชร น้องเพชรนะคะ ดิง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  แจ๊บแจ๊บ อุ้ย อะไรนะลูก กอเอ๋ย กอเอ๋ย กอเอ๋ยอะไร กอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกอ ผู้ใดว่าข่อยฮักแต่น้องพลอย เจ้าก็เบิ่งแหน่เพียง ฮักจังไหน ข่อยฮักทั้งสองคนนี่ เจ้าเบิ่งเอาแน่ น้องพลอย น้องพลอยเพิ่นสิเข้ากล้อง แต่น้องเพชรเพิ่นสิบ่ค่อยมาเล่นกล้อง เพิ่นสิเป็นคนไป เอากระดุมเสื้อใส่บ่ถืกลูก มา ยายใส่ให้ไหม ยายใส่ให้ไหม แล้วบัดนี้คันข่อยเอาสองคนข่อยก็เอาบ่ไหว ก็ต้องให้ยายบีซอย
ชุดอัน ชุดนี้คือชุดอัน พอมันซื้อมา
เอายายบีมาเลี้ยงหลานซอยพี่น้อง เราซอยเราก็เฮ็ดหมดทุกแนว เฮ็ดทั้งงานบ้าน ทั้งเอาทั้งเด็กน้อย เจ้าก็เบิ่งยามเขามึนแหน่ ข่อยสิเอาได้ผู้เดียวได้จังไหน ยามเขาอยู่สงบศึก ข่อยก็อยู่ได้อยู่แนว
ใช่แก เอา
ถ้าเกิดว่า ยายบีบ่มีแฮงก็ติดยายแตน ถ้าเกิดยายแตนบ่มีแฮงก็ติดยายบี นี่ซอยกันเลี้ยงสองคนอยู่ซี้ล่ะ ฮักเรานี่ล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เล่ว่า ถามข่อยว่าเจ้าฮักบ่พะนะ ข่อยเลยว่าบ่ ข่อยก็บ่ฮักพะนะ ข่อยแพงพะนะ <laughs> แพงหลายกว่าฮัก เออ ฮักแล้ว ฮักแล้ว ฮักเขาแล้ว เขาก็
สุดลำวงนี่นี่ สุด
เออ เขาก็ดมเฮาแม่เนาะ เขาดม เขาหอมเฮาคือหยังนี่ ยามเขาเอิ้นอัน โอ้ย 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 ได้หยังมาให้ยายกิน
เอาอีกว่า
อะไรล่ะลูก จังเกี่ยว ได้หยังก็มาให้ยายกิน ยามเขาเอิ้น แม่ เอิ้นเฮา แม่
พ่อ
แต่ดีใจคือหยังนี่
สุดลำวงย้อนยุค
สวยหลาย ผุด ผุด เบิ่งแน่ เบิ่งกล้องแน่ ยาย ยาย
มันมีวิตามินได้ยายแตน
โอ้ยเนาะ
อีหลี
เออแม่
เขากินอยู่แล้ว
เขาเรียกวิตามินก็มีดีล่ะแต่ว่ามันสิมากบ่
เออ
แต่ว่าข่อยบ่เลยไปต้มให้หยังหลายอันแท้ เขากินเขาก็กินคือเก่าล่ะ แต่ว่าสำหรับข่อยบ่กิน มันก็เขาเอิ้นง่าย
ๆ ไม่ยังเต็นอยู่หั่น
ต้มข้าวบ่
เออนี่แม่
โจ๊ก โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ บ้า
หลานแม่แม่ มา มา มาค่ะ
ก็น่ะมันคือหัก
พี่เพชรมา น้องเพชร
อันคุณครูขา อันคุณพ่อหนู อันพาหนูไป อันสะดุดอุจจาระไม้
หนูขอลาไปอุจจาระค่ะ
เอายายมา
หักไหม
เป็นตาแซ่บอยู่เด้อล่ะ
เออ
ใส่ไข่เนาะ
เออ ก่อนเนาะ
โอ้ย สุดสวย
เด็กน้อย
เจ้าคือว่าเต้นระวงเพิ่นเบิ่งหันมาให้
พี่บีบอกร้องเพลงก็บ่ร้องเลย ก็คนเบาแฟนคลับอยู่นี่หน่อย สวัสดีค่ะ
ก็ต้องเป็นแล้วเนาะ ต้องไปแล้วเนาะ
อย่าเล่นมากลูก อย่าเล่น
เจ้าเข้าหมู่โจร เจ้าก็เป็นโจร เจ้าเข้าหมู่เสีย เจ้าก็เป็นเสีย เจ้าเป็นหมู่นางฟ้า เจ้าก็เป็นนางฟ้า
มันบอกให้ข่อยสวัสดีแบบนั้น
ไม่
แบบไม่แม่ข่อยก็มาสิเฮ็ด
ฮ้อน ฮ้อนสิลูก ฮ้อนหยัง โอ้ ฮ้อน มันฮ้อน ยายเป่าก่อน มันฮ้อน จ้า ฮ้อน เออ ฮ้อน มันหยัง
สวย อีก สวย สวย
เอาให้แต่ยายกินเนาะ ยายก็จ่อยขึ้น จ่อยขึ้น
เคยกวนน้ำหลานน่ะ
เออ อีหยังออกมาใส่แต่ปากเขา
เขากินแต่ว่ามันกินน้ำหลานน่ะ
แต่นี้นี่สิตุ้ยดิ